อยู่ด้านในนะสามเฟส มันใช้แค่สองเฟสแต่เวลาต่อครบต้องต่อสามเฟสก่อน อันนี้เป็นมอเตอร์ evap ด้าน high ดูดีๆนะเวลาเปลี่ยน ไอ้ contactor จะกลับด้านนะ เห็นไหม สิบสองแอมป์หัวกลับด้านไง ถ้าเกิดเราใส่อย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะ
อ๋อ
มันผิด ต้องใส่ให้หัวกลับด้านแต่เนี้ยต้องหัวถูกด้านถูกแล้ว หัวขึ้นอันนี้หัวลง เนี่ยลายอยู่นี่ อันนี้เป็น low evap อันนี้ high evap อันนี้ low evap evap ก็คือ evaporator เป็นมอเตอร์สองตัว เฟสเฟสขวาเฟสซ้าย มันจะใช้มอเตอร์มันใช้แค่สองเฟสนะ ไม่ใช่สามเฟสนะไม่ใช่เฟสเดียวเป็นไฟเข้าสองเฟส อันนี้ลายหนึ่งลายสองอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ลายสองลายสามอย่างเงี้ย เข้าอย่างเงี้ยเวลาเข้า อันนี้เป็นมอเตอร์คอนเดนเซอร์ก็คือไอ้ตัวเนี้ย ตัวข้างล่าง เวลาเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นสมมติว่าเวลาเราเช็คไฟเช็คอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บรอ
นี่
อ่ะ
นี่คือสวิตช์เปิด
อ่านอ่ะ อ่ะเปิดปุ๊บ ดูไฟก่อนดูตัวเลขดูไฟก่อนว่าครบหรือเปล่าอ่ะไฟครบทุกดวงเนี่ยทุกหลอดใช่ไหม แล้วก็ตัวเลขครบทุกตัวแสดงว่าโอเคอย่างงี้ ถ้าเกิดบางทีตัวเลขมันหายหน้าจอเนี่ย มันเสียแล้วก็หลอดไฟขาดเนี่ยก็ถ่ายแจ้งซ่อมเข้าไป อันนี้เป็นเลขเบอร์ตู้ อันนี้เป็นวันที่ลงซอฟต์แวร์ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีความหมายเท่าไหร่ มอเตอร์ติดป่าวะ หนึ่ง สอง หนึ่งโอเคไม่ติด รอมันรันก่อน เวลาเราเปิดใหม่ปุ๊บนะ เราต้องมีกล้องอันหนึ่งถ่ายหน้าเครื่องแล้วก็ถ่ายที่ตัวนี้ไฟก๊าซ น้ำยาเต็มมันจะขึ้นอย่างน้อยก็ต้องขึ้นหนึ่งไฟก๊าซตัวนี้นะดูดีนะแต่ถ้าเกิดเต็มเลยจะขึ้นสองไฟก๊าซขึ้นมานี่เลย มันจะขึ้นเป็นยังไงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูมันจะค่อยๆขึ้นมานี่เลยเวลาคอมพิวเตอร์ทำงานต้องรีบถ่ายก่อนตอนแรกเพราะว่าถ้าไม่รีบถ่ายปุ๊บน้ำยามันจะตกลง เอส วี เปิด เอส วี ถ้ามันเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บน้ำยาตกแต่ตอนแรกเลยมันจะปิดอยู่จะอั้นอยู่น้ำยาจะขึ้นเราจะรู้เลยว่าน้ำยาขาดไม่ขาดอ่ะอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พักนึงปุ๊บมันจะขึ้นมาถ้าน้ำยามีนะอ่าเนี่ย มาปุ๊บอ่าโอเคอย่างนี้แสดงว่าน้ำยาเต็มเต็มระบบเลย น้ำยาตัวนี้ใช้ที่สี่โลถ้าว่าเต็มสี่โลถ้ามันขึ้นในนี้นะถ้ามันไม่ขึ้นปุ๊บแสดงว่าอาจจะสามโล หรือสองโลเลยหน่อยจะขึ้นแค่นี้ อันนี้ดูว่าน้ำยาปลอมหรือเปล่าหรือว่าน้ำยาเสื่อมหรือเปล่า มันจะบอกอยู่ถ้าสีเขียวใช้ได้ปกติไหมสีเขียว ได้นะแล้วแห้งอยู่ เนี่ยไอ้ตัวกลางเห็นไหมตัวกลางอ่ะ ถ้าสีเขียวตรงกับสีเนี้ยเราโอเคแต่ถ้าเกิดมันเป็นตรงกับสีเหลืองเนี่ย สีนี้เป็นสีเหลืองด้านเนี้ยสีเหลืองเนี่ย เวทเนี่ยแสดงว่าน้ำยาเสื่อมหรือไม่ก็อากาศเข้า ให้ทำระบบใหม่ เห็นไหม โอเค อันนี้ก็เป็น dryer เฉยๆเป็น dryer ไว้กรองน้ำยา เผื่อมีเศษเหล็กเศษอะไรเข้าในระบบมันจะกรองอยู่ในนี้ dryer ตัวกรองอ่า น้ำยาอะไรมาพวกอันนี้เรียกว่า receiver tank เป็นตัวถังน้ำยา ถังเก็บน้ำยาก่อนก่อนที่มันจะเข้าไปที่ expansion ตัวฉีดปล่อยได้ นี่ dryer ตัวกรองผมว่าถ้าเกิดอะไรตันๆจะตันที่ dryer เนี่ยก็มันมีตัวกรองอยู่เตอร์ dryer มานี่มานี่มานี่ อันนี้เริ่มแรกเปิดปุ๊บมันจะอยู่ที่นี่อุณหภูมิวิธีเช็คอุณหภูมิอันนี้ลบสิบแปดใช่ไหม กดลงหรือกดขึ้น ถ้ากดลงก็ลบไปเรื่อยๆ ถ้ากดขึ้นมันก็จะเป็นบวก สมมติว่าเราจะ เอาบวก บวกเท่าไหร่อ่าบวก บวกศูนย์น่ะบวกศูนย์ กดคาไปเรื่อยๆกันแหละแล้วก็กด อันนี้ keypad ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย กดไปเรื่อยปุ๊บ ผมเราจะเอาศูนย์ใช่ไหม เออ อันนี้อยู่บวก enter ทีนึง ปุ๊บมันก็จะล็อก ถ้าลบก็เหมือนกันกดลบก็ลงไปเหมือนกัน กดยาวไปเลยครับกดยาวอย่างนี้ก็ได้หรือจะกดทีละทีก็ได้อันนี้ขึ้นทีละทีละหน่วย ถ้าอย่างนี้มันจะไปเร็วๆเลยยาวเลย ส่วนมากก่อนทำพีจะทำที่สิบแปดองศานะลบสิบแปดองศา
ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำยาหนึ่งครับ พี เอ น้ำยาหนึ่งครับ พี เอ ทำอุณหภูมิได้เต็มที่ลบยี่สิบห้าองศา อันนี้คือเต็มที่มาเลยแต่ใช้เวลานาน แต่ลบสิบแปดองศาเนี่ยคือทำได้แน่ๆส่วนมากเขาไปใส่ของเขาจะใช้ที่ประมาณลบสิบแปดองศาเนี่ยฟิตพวกฟิตแช่ปลาแช่แข็งอะไรพวกนี้ หรือเต็มที่ก็ลบยี่สิบแค่นี้ประมาณนี้ ลบกลับลบสิบแปดเหมือนเดิม ปุ๊บสิบแปดแล้วนะเปิดเตอร์ที อ่ามันล็อกโอเค ถ้าหมด chill อ่ะ มอเตอร์ด้าน high จะทำงานนี่ทำงานถ้าหมดแช่แข็งแช่แข็งเรียก frozen ด้าน low จะทำงานแล้วก็นี้ทำงาน พัดลมมันจะต่ำกว่าอันนี้จะสูงกว่า อันนี้เวลาเราเช็คก็ กด ซี ดี หนึ่ง ซี ดี หนึ่งมันจะบอกว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคืออะไรมันจะบอกอยู่นี้ยี่สิบเจ็ด ซี ดี หนึ่งใช่ไหม วาล์ว โคโล
ซี ดี หนึ่งเช็ควาล์ว
ชั่นวาล์วตัวนี้ ผมว่าเปิดเท่าไหร่ ถ้าทำไปรายงานปุ๊บมันต้องเปิดร้อยตัวนี้ เปิดเต็มที่เลยนะคือร้อยอันนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ด อันนี้สองสามไม่เกี่ยวสี่สี่นี่ก็คือเฟสหนึ่ง
ซี ดี สี่เช็คกระแส
สี่ห้าหก กระแสเฟสหนึ่งเฟส A ที่เท่าไหร่เฟส B เท่าไหร่เฟส C เท่าไหร่ สี่ห้าหกอันนี้สี่ ห้าหกโอเคบางทีมันหายไปเฟสหนึ่งแสดงว่าไฟเข้าไม่ครบ
ซี ดี สี่ถึงหกเช็คกระแส
หรือไม่ก็คอมเพรสเซอร์มีปัญหา
แล้วดูมาพี่เราเราต้องมาคิดเองแล้วไฟ มันหายเอาอะไรเอามิเตอร์
ก็มิเตอร์เช็คก็ได้หรือไม่ก็ดูที่ตรงนี้ก็ได้ถ้าไฟหายจะไม่ขึ้นเลย อ่ะอันนี้เป็นเช็คกระแสนะเราจะมีแรงดัน สี่ห้าหกอันนี้เป็นกระแสส่วนเจ็ดนี่เป็นแรงดันแรงดันมาสองร้อยที่
ซี ดีเจ็ด
ถือว่าเฟสต่อเฟส
เช็คแรงดันไฟ
จะเช็คเฟสต้องเฟสต่อเฟสที่ที่มอเตอร์ตัวนี้ อันนี้สองสี่ร้อยสองโวลต์ก็คือว่าโอเค ต้องมากกว่าสามร้อยแปดสิบถ้าต่ำกว่าไม่ได้มันจะมีบอกอยู่ว่ารับได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ไฟต้องมากกว่าสามร้อยแปดสิบ
เนี่ยสี่ร้อยเนี่ยสี่ร้อยถึงสี่ร้อยสิบรับได้ให้เราต่ำกว่านี้ ถ้าถ้าสี่ร้อยเนี่ยได้สามร้อยแปดสิบก็ได้แค่ต่ำกว่านี้ไม่ได้คอมจะไม่ทำงานแล้ว หรือทำอาจจะมีปัญหา อันนี้เฮิร์ตความถี่
ซี ดี แปดเช็คเฮิร์ต
อันนี้อันนี้ห้าสิบเฮิร์ตห้าสิบเฮิร์ตโอเคใช้ได้
ปกติ ห้าสิบเฮิร์ต
อันนี้ก็อยู่ที่ไฟเราแล้ว อันนี้เป็นอุณหภูมิ ปัจจุบันนะตอนเนี้ย อุณหภูมิทั่วไป ambient ก็คือว่าที่อยู่หน้าตู้ก็คือตัวนี้แหละ
ซีดีเก้าเซนเซอร์ ambient
นี่ ambient จับ
เซนเซอร์ เช็คอุณหภูมิภายนอกทั่วไป
นี่สามสิบองศา อันนี้สิบเอ็ดไม่มีอะไร สิบสองเป็นตั้งฟังก์ชันแต่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีสิบสามนี่คือแรงดันน้ำยา
สิบสามคือแรงยันน้ำยา
แรงดันน้ำยาต้องเกินสิบเอ็ดบาร์ขึ้นไป
ต้องเกิน สิบเอ็ดบาร์ขึ้นไป
อันนี้อันนี้เราบอกว่าสิบสี่บาร์นะถ้าต่ำกว่าสิบเอ็ดบาร์ปุ๊บแปลว่าน้ำยาขาดหรือรั่วแล้ว
ต่ำกว่า สิบเอ็ดบาร์น้ำยามีปัญหา
ถ้าสิบเอ็ดบาร์ขึ้นไปปุ๊บแปลว่าน้ำยามีอยู่แต่มีมากกว่าสามโลตัวนี้มันใช้สี่โลก็ถือว่าพอได้อยู่ เนี่ยสิบสี่บาร์อันนี้ดูแบบบาร์สิบห้าบาร์ถ้าดูแบบปอนด์กดที่ ซี เอส เลยนะ ปึ๊บอ่ะสองร้อยสิบเจ็ดปอนด์ แบบปอนด์แบบบาร์ เวลาเราถ่ายเราก็ถ่ายแบบบาร์ด้วยแล้วก็ถ่ายแบบปอนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บอันนี้แบบปอนด์ ต้องปอนด์สองร้อยขึ้นถึงจะใช้ได้ สี่สิบห้าไม่มีอะไรนะมันจะบอกอยู่สิบสี่ห้าคืออะไร ไม่มีอะไร กระแส overload อะไรพวกนี้ ไม่มีเกี่ยว อันนี้เป็นสิบเจ็ด นี่ก็สิบห้าไม่มีอะไรหกไม่มีสิบหกนี่เป็นชั่วโมงการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ว่ามันทำมากี่ชั่วโมงแล้วตัวนี้
ซีดีสิบหกชั่วโมงการทำงานของคอมเพรสเซอร์
ก็จะเปลี่ยนได้ สิบเจ็ดอันนี้เป็น humidity ตัวนี้ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีมันจะมีฮัมที่เบสยังไม่เปลี่ยนนะจำได้ไหม
Humidity ครับอ๋อ
นี่คือตัวเนี้ยเจ็ดเนี่ย
สิบเจ็ด คือเซนเซอร์ Humidity
ตรงนี้ไม่มี
อยู่ตรง
สิบแปด
ช่องเวน
ไอตัวสิบแปดเนี่ยคือ config เนี่ยนี่คือซอฟต์แวร์
สิบแปด คือรหัสซอฟต์แวร์
อันนี้สองพันแปดซอฟต์แวร์มันจะมีตั้งแต่มันจะบอกอยู่ว่าให้ใช้ซีรีส์ไหนมันจะบอกอย่างนี้ ห้าหลักห้าพันขึ้นไป ใช้ได้ที่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เก้า ถึงห้าหนึ่ง ตอนนี้ห้าหนึ่งเจ็ดสองซอฟต์แวร์มีห้าหนึ่งศูนย์เก้าถึงห้าหนึ่งเจ็ดสอง อย่างเราอยากมีห้าหนึ่งหกเก้าถึงห้าหนึ่งเจ็ดสอง
ซอฟต์แวร์มีห้าหนึ่งศูนย์เก้าถึงห้าหนึ่งเจ็ดสอง
ก็ใส่ตัวไหนมันก็ได้
ของเรามีห้าหนึ่งหกเก้า
บางที controller มันกวนมีปัญหาให้ไปใส่ซอฟต์แวร์ใหม่
ถึงห้าหนึ่งเจ็ดสอง
อันนี้ซอฟต์แวร์รุ่นห้าหนึ่งห้าเก้า ก็ถือว่าต่ำอยู่เราต้องใส่ห้าหนึ่งเจ็ดสองแล้วปกติ ซอฟต์แวร์นี่ config Config นี่มีไอตัว config นี่มันจะบอกเฉยๆว่า config รุ่นเนี้ยเป็นของรุ่นนี้ มันจะสั่งงานว่าให้อะไรทำก่อนทำหลัง
ซี ดี ยี่สิบ config
ว่ามีคอยคอยกี่ตัวมีเซนเซอร์กี่ตัวเงี้ยเป็นตัว fix เฉยๆส่วนซอฟต์แวร์จะมีหน้าที่ทำ ไอตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเวลาป้อนข้อมูลใส่นี่ใช่ไหมไอตัว controller มันจะสั่งงานให้ตัวนี้ทำก่อนตัวนี้ทำกี่วิตัวนี้ทำกี่วิอย่างเงี้ยมันตั้งเวลา timer ไว้แล้ว ซอฟต์แวร์คือหน้าที่สั่งงานส่วน config คือตัว fix ว่าในคอมเพรสเซอร์น่ะในตู้ตู้รุ่นเนี้ยมีเซนเซอร์กี่ตัว
ตัวนี้เหรอพี่
ตัวนี้ปุ๊บ อ่าอันนี้คือ config แปดเก้า จะไม่ดี อ่าอันนี้มันบอกอยู่ห้าสี่หนึ่ง เวลาเราดูดีนะอันนี้มันจะบอกว่า ซี ดี ยี่สิบอันนี้คือเลขห้านะแต่มันไม่มีเขียนห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
ไอ้ไอ้ อันนี้ก่อนนี้ไหมพี่ยี่สิบ
ไอ้ยี่สิบนี่คือตัว ซี ดี เฉย
อ๋อ
เช็ค ซี ดี เรามา ซี ดี สิบเก้า ยี่สิบใช่ไหมสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ซี ดี ยี่สิบพอดีว่ามันใส่ตัวเลขมาไม่ครบ มันมันมันบอกแค่ว่าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม มันก็ต้องตรงกับตัวนี้ ห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
ขายตัวหนึ่ง
เพราะรุ่นนี้รุ่นนี้ใช้อะไรก็ต้องใส่ config ตามมัน
ซีดียี่สิบ ต้องตรงกับ nameplate
มันต้องใส่ห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สามแต่ตัวนี้เลขห้าไอ้หน้าจอมันเล็กเกินไปมันใส่มาไม่ครบ แต่เวลาเราใส่มันจะเข้ามันจะเป็นห้าสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม อันนี้เลขอะไรต้องใส่ให้มันตรงกับตัวนี้ config จะมีการซอฟต์แวร์อยู่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเป็น เป็นเซนเซอร์ supply return อันนี้เราจะบอก เดี๋ยวนี้ออกก่อน โอเค อันนี้เซนเซอร์ไอ้ไอ้นี้ไอ้ตัว set temp ที่เราตั้งค่าไว้มาทุกแปด อันนี้คืออุณหภูมิในตู้ return อุณหภูมิอยู่ด้านบน return นี่คือเช็คเซนเซอร์ด้านบนตัว return แล้วก็จะมี supply เนี่ยมันจะมีบอก return supply กดทีนึง supply เซนเซอร์ตัวล่างคือตัวนี้ อันนี้คือ supply supply เซนเซอร์ตัวนี้ นี่เซนเซอร์ตัวนี้ supply return คือเซนเซอร์ตัวข้างบน แล้วก็จะมี recorder เป็นตัวจดบันทึกให้กดคำว่า add mode นี่นะ
แอดหมด
อ่า add mode กดทีนึงมันจะเป็นคำว่า ดี ซี แล้วไม่ใช่ ซี ดี แล้วเป็น ดี ซี แล้วกด enter ทีนึง อันนี้เป็นเซนเซอร์ recorder supply ก็คือที่ตัวนี้ใช่ไหมมันจะเป็นตัวนี้นะ
Sensor Recorder Supply
แล้วอยู่สองตัว
อ๋อคนมาคนละตัวเหรอพี่คนอ่ะ
อ่าอันนี้ตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้เป็น recorder supply นะพอ แต่เรากดธรรมดาเป็น ซี ดี นะดูดีเนี่ย ซี ดี แต่เรากด add mode ปุ๊บอาจจะเป็น ดี ซี ปุ๊บกด ดี ซี กด enter อันเนี้ย recorder supply ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมีสองคือ recorder return ก็คือตัวบน มันจะมีอย่างละสองตัว อันนี้สองข้างบนสอง supply recorder supply return recorder return
รถไฟคือตัวนี้
supply ตัวนี้ recorder นี่ supply ตัวนี้
ข้างบน
return นี่คือตัวบน recorder return ก็ตัวข้างๆกันอุณหภูมิจะอยู่ใกล้ๆกัน เพราะมันอยู่หลักใกล้ๆกันใช่ไหม ไอ้ recorder supply กับ supply อุณหภูมิต้องใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน อันนี้เวลาเราผมว่าเราเช็ค เครื่องมันจะมีตัวนี้แผ่นที่บอก ในเครื่องจะมี auto หนึ่ง auto หนึ่งทำถึง P หนึ่งถึง P หก auto สองทำตั้งแต่ P หนึ่งจนถึง P สิบมันก็จะบอกอยู่ว่า P หนึ่งทำอะไร heater เช็ค heater เช็คอะไรเพราะว่า auto หนึ่งใช่ไหมกด P trip นี่นะ ถ้า P trip กดไปทีนึง มันจะคราวนี้เรากดสอนขึ้น auto หนึ่ง อันนี้มันจะทำ auto แต่ถ้าเกิดเราจะเช็ค
P-Trip คือการเช็คระบบ
เองหรือจะเช็คเอง อันนี้ P ศูนย์ไม่มีอ่ะ P หนึ่ง P หนึ่งมันบอกว่าอะไร P หนึ่งบอก heater ใช่ไหม heater on อ่าเช็ค ไอ้เนี่ยมันก็จะเช็คมันเองนะว่ากระแสใช้ได้ไหมฮีเตอร์ใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้จะขึ้น pass ตรงนี้ ถ้าเสียมีปัญหาจะขึ้น fail F A I L ถ้า fail ปุ๊บเราก็ถ่ายรูปไว้แปะป้ายแดง
ตัวนี้คือการเช็คระบบครับ
เราซ่อม
ถ้าเสียจะขึ้น fail
เนี่ย มันจะบอก heater on
ตัวนี้จะทำงานของ
อันนี้คือมันกำลังทำงานอยู่
ตัวเอง
ฮีเตอร์มา on ตอนนี้มัน on อยู่ on ปุ๊บ
ใช่ไหมครับช่างแฟร์
มันจะใช้เวลาสิบวิ ถ้าใช้ได้จะขึ้น pass อ่าเอาเลยนี่ใช้ได้ pass ใช่ไหม
ใช้ได้นะครับขึ้น pass นะครับ นี่คือฮีเตอร์ พี หนึ่ง
แล้วก็สอง condenser fan มันจะบอกอยู่ใช่ไหม
สองคือพัดลมคอนเดนเซอร์
P สอง condenser fan อันนี้เมื่อว่าเราเช็ค
ครับ
P หนึ่งเมื่อว่า อยู่ดีมอเตอร์ไม่ทำงานไอ้ condenser fan ตัวนี้ไม่ทำงานก็มาเช็คได้ อันนี้ pass ก็คือปิด on on กับ close
ถ้าเป็นภาษาไฟก็ระบบ manual ครับตัวนี้
อันนี้ก็เช็ค P สอง P สองคืออะไร P สองบอกว่า condenser fan
พี สองคือพัดลมคอนเดนเซอร์ครับ
อ่าเรากดไปทีปุ๊บ ถ้ามัน pass โอเค ถ้า fail แปลว่ากระแสมีปัญหา
ถ้ามันถ้ามันพังก็เรากดมันที่ของได้
นี่ครับ คือการ test จะนับถอยหลังสิบวิครับ
หรือไม่หรือไม่ว่าเราจะเช็ค auto ทีเดียว เมื่อนี้ P สองว่าเพราะว่าเราจะเช็คใหม่ auto หนึ่งคือเรากดทีเดียวปุ๊บไม่ต้องมาได้กดอย่างนี้ละ กดทีเดียวมันจะเช็คมันเองยาวเลย
นี่ครับ pass แปลว่าพัดลมโอเค
อ่า auto หนึ่งมันเช็คถึงแค่ P หก auto สองคือเช็คตั้งแต่ P หนึ่งจนถึง P สิบ
ครับนี่ครับ
อันนี้คือโค้ดปิดว่าใช้ได้หรือเปล่า
test นะ
magnetic ขายหรือเปล่า ถ้าขายปุ๊บคือ pass อ่าโอเคแสดงว่านี่ใช้ได้ปกติ
นี่ครับ pass แปลว่าโอเค
คราวนี้เราจะมาเข้าที่โหมด auto นะ auto นี่คือทำเองนะไม่ต้องมากดอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือเรา จะ fix ตัวไหนตัวหนึ่งเราก็สามารถเช็คได้
เมื่อกี้ manual ครับ นี่จะไปโหมด
อ่า
auto แล้วครับ
auto มันมี auto หนึ่ง
auto หนึ่ง auto หนึ่ง auto สอง
auto หนึ่งนี่จะทำ P หนึ่งถึง P หก auto สองจะทำ P หนึ่งถึง P สิบ auto สามจะทำ P หนึ่งถึง P แปด
พี หนึ่งนี่ครับ
แปด
P คือ
อ่าว่า auto หนึ่ง
อยู่ใน nameplate ครับ
ปึ๊บอ่ากด enter ทีหนึ่ง คราวนี้อ่านี่เป็นเบอร์ตู้มัน เบอร์ตู้ตรงหรือเปล่า โอเค ตรงอยู่ บางทีมันสลับ controller มาเงี้ยโดนเปลี่ยนหรือเสียมาก็เขาสลับ
ครับ
ก็ถ่าย อันนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะเข้าโหมดมันเอง
config controller จะ fix กับ
แล้วก็ดู
เบอร์ตู้ด้วยนะครับ
heater P หนึ่งมันจะบอก P หนึ่งคืออะไรทำงานอยู่บอก heater condenser P สี่ motor high P สาม low เงี้ย เนี่ยยาวเลย พี ห้า นี่คือเซนเซอร์ supply
ห้า
พี ห้า ขีดหนึ่ง supply พี ห้า ขีดสอง return นะ พี หก compressor เช็คกระแสเช็คขดลวด คือเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แค่มันเช็คมัน auto มันยาวไปเลย จนถึง พี หก พอ พี หก ปุ๊บ ถ้ามันใช้ได้ปุ๊บ มันจะกลับเข้ามาหน้าอุณหภูมิเหมือนเดิม เฉพาะ P auto หนึ่งนะ ถ้า auto สอง ถ้าเกิดใช้ได้ปุ๊บต้องเราต้องมากด enter
นี่ครับคือระบบ auto หนึ่ง
มันถึงจะกลับมาทำอุณหภูมิเหมือนเดิม พี สาม เหมือนกัน พี สาม ถึง พี แปด มันจะขึ้น
ฮีเตอร์ครับฮีเตอร์โอเค
auto สามวิ่ง ก็กลับมาที่ enter เราต้องมากด enter มีแค่ พี หนึ่ง ตัวเดียวที่เราไม่ต้องกด พอมันผ่านปุ๊บจะเข้าอุณหภูมิกลับปกติ ส่วนอันนี้ก็มาดูข้างล่าง อันนี้คือคอมเพรสเซอร์นะ คอมเพรสเซอร์สามเฟส กินอยู่ที่ประมาณยี่สิบ อันนี้ต้องไม่เกินยี่ต้องไม่เกินยี่สิบห้าแอมป์ มันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบแอมป์เต็มที่
คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ไม่เกินยี่สิบห้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแอมป์
แอมป์ครับ
เป็นอันเต็มที่ของมันที่มันสามารถใช้ได้งานปกติถ้าเกินกว่านี้แสดงว่าขดลวดมีปัญหาแล้ว ไอ้พวกสามเฟสอันนี้เป็นลูกสูบ นี่เป็นลูกสูบไอ้ตัวนี้เป็น high pressure ถ้าแรงดันสูงเกินไป high pressure ตัวนี้ตัด
เขาเรียกแบบ เซนเซอร์แบบลูกสูบ
ถ้า high pressure ตัดปุ๊บมันจะขึ้น พี เจ็ด แล้ว พี เจ็ด เขียนอยู่ เอช พี เอส high pressure อ่า มันต้องปิด ถ้าใช้ไม่ได้มันจะเปิดไอเนี่ยมันมันต้องเป็น เอ็น ซี ต้องปิดอยู่ เพื่อที่จะเชื่อมถึงคอมเพรสเซอร์ว่าแรงดันไม่สูงเกิน ถ้าสูงเกินปุ๊บมันจะตัดทันที
ก็ถ้ามันต่ำมาก็นั่นครับ
อ่ามันเหมือนสวิตช์อะ สวิตช์แรงดัน ถ้าสูงเกินปุ๊บจะตัด อันนี้ถ้าเกิดมันปกติปุ๊บมันก็จะปิด
ตัวสามครับ
ก็จะถึงกันมาเดินยาวไปฝั่งนี้
นี่ครับพัดลมคอยเย็นฝั่งไฮทำงาน
ฝาก็
พี สาม
ไอตัวนี้เป็น high pressure ส่วนนี้เป็นแรงดันด้าน discharge มีด้าน high แรงดันสูง
Discharge
อันนี้เป็นแรงดันด้าน suction ด้าน low แรงดันต่ำก็คือว่า
Suction Discharge Suction
ตัวเนี้ยเวลาอัดไปอ่ะจะเป็นก๊าซแรงดันสูง อัดไปเพื่อระบายความร้อนในไอ้ตัวเนี้ยเวลาอัดไปปุ๊บมันจะเป็นก๊าซก่อนนะ มานี่ปุ๊บน้ำยาเข้ามานี่อันนี้เป็นก๊าซแรงดันต่ำเข้ามานี่ พอคอมเพรสเซอร์อัดปุ๊บเป็นก๊าซแรงดันสูง ก๊าซแรงสูงปุ๊บอัดเข้ามาเข้าที่คอยล์ มันจะมาเข้าที่คอยล์กัน พอคอยล์ปุ๊บมันจะระบายความร้อนของน้ำยา จากก๊าซแรงดันสูงมันจะกลายเป็นของเหลวเป็น liquid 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 ที่ยังร้อนอยู่ ก็จะมานี่ เข้ามานี่ปุ๊บมาตรงนี้ปุ๊บมันจะเริ่มอุ่นๆละเพราะว่าเข้าสู่ฮีเตอร์นี่แหละตัวนี้จะเป็นน้ำของเหลวนะไม่ใช่ก๊าซ ในระบบคอยล์จะเป็นก๊าซ ถ้ามาถึงในตัวนี้ปุ๊บแปลว่าระบายความร้อนออกแล้วมันจะเริ่มเป็นของเหลวแล้วเป็นน้ำยาแล้วมันเราถึงเห็นเป็นน้ำน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่จริงเป็นก๊าซนะ เหมือนไฟแช็กอะ เราจุดปุ๊บเป็นก๊าซใช่ไหมถ้าอยู่ในไฟแช็กก็ยังเป็นของเหลวอยู่ ตัวนี้ก็เป็น dryer ตัวกรองก่อนที่จะไปเข้าหาตัว expansion มี dryer นี่ก่อนกรองเผื่อว่าคอมเพรสเซอร์มีอะไรแตกใช่ไหม
Expression ถ้าเป็นภาษาเราจะเรียก
กันเข้าไปถึง
cap tube ครับ
expansion เนี่ย expansion มันจะตันก็เลยต้องมากรอง ตัวนี้สามารถปิด
ตัวเปลี่ยนสถานะครับวาล์ว Expression
ปิดได้เปิดได้แต่ว่าเปลี่ยนได้ ตัวนี้เข้าไปปุ๊บข้างในก็จะเป็น expansion และตัวฉีดน้ำยาฉีดทำความเย็นในคอยล์ พอคอยล์กลับมาปุ๊บมันจะมีคอยล์ evap อยู่นี้ใช่ไหม พอความเย็นออกจากคอยล์หมดแล้วปุ๊บมันก็ถูกกลับมาที่
Evap ก็คือคอยเย็นครับ
ตู้นี้ เอ้ยคอย
คอนเดนเซอร์ก็คือคอยล์ร้อนครับ
นี่จะเป็น suction
ตามภาษาที่ผมเข้าใจนะ
ก็กลายเป็นว่าแรงดันต่ำอันนี้เป็นก๊าซแรงดันต่ำอันนี้เป็นก๊าซแรงดันสูง เวลาเติมน้ำยาให้เติมทางนี้ไปก่อน
ต่อก่อน
อย่าอย่าเติมทางนี้นะถ้าทางนี้ปุ๊บมันจะมีนี่น้ำยาน้ำยาในถังจะเป็นของเหลวอยู่ใช่ไหม
เติมน้ำยาให้เติมจุดนี้ไปก่อนนะครับ
เวลาเติม ถ้าเราเติมเข้าไปปุ๊บอะลิ้นวาล์วจะแตก
นี่ครับ ถ้าเติมน้ำยาให้เติมจุดนี้ก่อน
ต้องอาศัยเป็นก๊าซ เพราะฉะนั้นเวลาเติมอ่ะเราต้องเติมฝั่งนี้ไม่ให้ก๊าซเข้านี่ไม่ให้น้ำของเหลวเข้านี่ให้ก๊าซ
แล้ว แล้วค่อยมาเติมที่นี่
เติมไปประมาณหนึ่งลิตรหนึ่งโลเติมน้ำยาไปประมาณหนึ่งโล เติมเสร็จปุ๊บปิดแล้วก็มาเปิดเข้าตรงนี้เปิดทีละนิดนะนิดเดียวพอ ถ้าเราเปิดน้อยมันจะกลายเป็นก๊าซถ้าเราเปิดเยอะปุ๊บมันจะกลายเป็นของเหลวเข้าไปเนี่ยเลย ดูถังนี้เปิดนิดเดียวปกติเขาให้หงายถังขึ้น เปิดแต่พอหงายถังขึ้นปุ๊บอ่ะมันใช้เวลานานมากกว่ามันจะดูดไปหมดสี่กิโลนั้นสามจุดเก้าหก นะมันบอกอยู่ว่าน้ำยาตัวนี้ใช้อะไรใช้สามกิโลใช้น้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ มันจะบอกอยู่ ใช้น้ำยาหนึ่งสามสี่ เอ ใช้หมดสามกิโลนี่ทั้งหมดสี่กิโลสามจุดเก้าหกก็ตีไปสี่กิโล
แคเรียจะใช้น้ำยาอาร์หนึ่งสามสี่เอ
นี่เป็นซอฟต์แวร์อะไรของมัน
ครับ
อันนี้เป็น serial number ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นวันประกันประกันคอมอะไรแต่มันหมดไปแล้วล่ะดูตรงแล้ว อันนี้ก็เป็น เป็นการันตีประกันเหมือนกันมันจะบอกว่าประกันกี่เดือน ประกันมอเตอร์กี่เดือนประกันคอมเพรสเซอร์กี่เดือนอ่ะหกสิบเดือนสองหกเดือน ตอนผ่านมานานแล้ว ส่วนตัวนี้ที่จริงมันเป็นเป็นตัวดูน้ำมันคอมเพรสเซอร์ แต่มันเสื่อมไปแล้วเออต้องไฟฉายส่องดูแล้วมันจะกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม ถ้าน้ำมันไม่มีปุ๊บมันจะฝืด น้ำมันมันทำหน้าที่หล่อลื่น
คอมเพรสเซอร์เป็นระบบลูกสูบครับ
อันนี้ก็เปิดแล้วก็มาตัวนี้
ต้องมีน้ำมันหล่อลื่น
ตัวนี้เป็น transducer อ่ะอันนี้เขาเรียก high pressure นะ high pressure จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเฉยๆ
คอมเพรสเซอร์
ตัวนี้จะเป็นอันนี้แหละตัวจับความถี่ไฟฟ้าละ อันนี้เขาเรียกว่า transducer ตัวนี้ ถ้ามีแรงดันอันนี้ตัวเนี้ยที่มันบอกว่าน้ำยาขึ้นกี่บาร์กี่บาร์ ซี ดี สิบสี่จำได้ไหมตัวนี้เป็นตัวฟ้องว่าน้ำยาขึ้นเท่าไหร่ ถ้าไม่มีน้ำยาเลยมันจะไม่สั่งคอมทำงาน มันจะ run มันธรรมดาพัดลมอะไรปกติ ต้องมีน้ำยามาดันตัวนี้ มีแรงดันมาดันตัวนี้ปุ๊บมันถึงจะสั่ง save ไม่ให้คอมทำงานตัวเปล่า อันนี้ก็หมดอันนี้ก็เป็นหม้อแปลงเฉยๆหม้อแปลงสองเฟสนะ ใช้เฟสหนึ่งกับเฟสสอง หรือเฟสหนึ่งกับเฟสสามก็ได้ตอนนี้ line line ไม่ใช้ neutral แล้วก็มาแปลงเป็นสิบแปดโวลต์กับยี่สิบสี่โวลต์ มันจะมาเข้านี่ อันนี้ก็เป็น controller แล้ว อันนี้ controller ดูตามวงจรมันจะมีฟิวส์อยู่หมดสี่ตัวใช่ไหมอันนี้สี่ตัว มันจะมีฟิวส์
ตัวนี้เป็นฟิวส์นะครับ
เอฟ สาม บี มันจะบอก เอฟ สาม บี เอฟ สาม บี เจ็ดจุดห้า แอมป์ตัวนี้ฝักไอ้นี่ฟิวส์ตัวนี้จ่ายอะไรบ้างจะบอกอยู่ มันจะมีลายลายมันอยู่ เอฟ สาม บี จ่ายเข้าที่อันนี้มันบอกว่าจ่ายเข้าที่ ซี เอฟ ก็คือ condenser fan คือตัวนี้ สายเป็นสาย overload มัน จ่ายเข้ามาที่สาย overload ถ้ามันตัดปุ๊บมันก็จะไม่ทำงาน ถ้าฟิวขาดปุ๊บก็ไม่ทำงาน แล้วก็ condenser fan อันนี้เป็น evap อันนี้ เอฟ สาม บี ใช่ไหมเรามี มี เอฟ สาม บี แล้วก็ เอฟ สาม เอ เอฟ สาม เอ จ่ายที่อะไรจะบอกจ่ายที่ high pressure
พี่ตัวนี้คือลายใครลายมันเลยใช่ไหมพี่เนี่ย
อ่าเอฟ สาม บี เอฟ สามเอ
อ๋อ
เนี่ยเห็น เอฟ สาม เอ ไหม เอฟ สาม เอ อยู่ตัวนี้ก็คือซีตัวนี้นะ ตัวนี้ไฟจ่ายไปไหนบ้างเนี่ยมันก็บอกอยู่ เอฟ สาม เอ ไล่มาที่อันนี้เป็น overload overload ของมอเตอร์ ไอ้นี่ overload ของตัว high pressure คือว่าถ้าเกิดมันตัดปุ๊บ อันนี้ตัดปุ๊บ สายตัวเนี้ยมันก็อยู่ในคอนเทนเนอร์ก็จะตัดเลย อันนี้มานี่มานี่มานี่บอกไปไหน
อยู่ในตัวเหรอพี่
อ่า อยู่ในตัว overload นี่มันจะอยู่ในตัวในในคอมเพรสเซอร์ก็มี ในคอมเพรสเซอร์มันจะมีสองสาย ในคอนเดนเซอร์ก็มี ในมอเตอร์ evap ก็มี มีหมด อันนี้บอกไปไหนไป ซี เอช อันนี้คอมเพรสเซอร์ อันนี้ไป condenser fan อันนี้ไปมอเตอร์ evap EF ก็คือ evaporator fast กับอันนี้ slow evap slow evap fast อันนี้ fast อันนี้ slow มันจะมีสายสองเส้นอยู่ เป็นสายตัดสายเป็นแบบตู้เย็นอ่ะ เป็นเทอร์โมสตัท เวลาร้อน ร้อนก็จะตัด เย็นปุ๊บก็จะต่อเอง แต่ที่เราไม่ต้องไปแก้อะไร ถ้ามันเย็นปุ๊บมันจะต่อไปเอง ก็ไล่มาอันนี้ฮีเตอร์ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีฮีเตอร์ไม่สั่งงานให้ดูฟิวส์ F B F สาม B F สาม B คือตัวนี้มา อยู่ดีฟิวส์ขาดปุ๊บ ดูก่อนเลยฟิวส์ไปจ่ายไหนอ่าจ่ายฮีเตอร์ เอช อาร์ นี่ฮีเตอร์ มันจะมีจุดเช็คอยู่ เอฟ สาม บี แล้วก็มี ที พี สิบ เมื่อเราจะเช็คว่าตัวฮีเตอร์มันตัดหรือเปล่าใช่ไหมมันจะมี ที พี หนึ่ง อันนี้เรียก ที พี หนึ่ง ที พี สอง ที พี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรู้ว่ามันเข้าไปวงจรแล้วเช็คเช็คจากปลายฟิวส์ ด้านหนึ่งเช็ควัดวัดโอห์มนะด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมาเช็คที่ตัวนี้มัน ถ้ามันตืดเนี่ยแสดงว่าเนี่ย ตืดแต่ว่ายังตัวนี้ไม่ไม่ตัด overload ไม่ได้ตัด ได้อยู่ ที พี สิบ ฟิวส์ เอฟ แล้วก็อันนี้สามารถเช็คอันนี้ก็เป็นคอยธรรมดาคอยของตัว เอช อาร์ เป็นตัว ที่นี่เฉยคอมพิวเตอร์เฉย อันนี้มันจะบอกยกสามสิบแอมป์มีตัวเดียวที่เหลือเป็นสองแอมป์หมดนะ สองสองสองอันนี้ก็สองตัวนี้ตัวเดียวสามสิบแอมป์ตัวนี้ ที่เหลือสองแอมป์หมด อันนี้ก็เป็นวงจรวงจรย่อยๆมาเนี่ยว่ามันไปไหนบ้างอันนี้ดูดูแล้วฮีเตอร์ต่อแบบเดลต้านะ ไฟเข้าแล้วก็เข้าสองกดออกมาไฟเข้าเข้าสองกดอันนี้คือต่อแบบเดลต้าแบบแบบที่เรียนตอนไฟฟ้านะปึ๊บเงี้ยปึ๊บเงี้ย แต่อันนี้เป็นสอง ปึ๊บสอง เราสามารถไฟจ่ายเข้าช่วงไหนก็ได้ ของงานเข้าของงานเข้า แต่ส่วนมากมันจะมีสายบอกอยู่ว่า ดี เอช ที แอล ก็จะบอกอยู่ ดี เอช ที แอล อยู่ใต้นะ ว่าสายไปไหนไปไหน มันต้องเปิดข้างในถึงจะเห็นตัวนี้ ที่เหลือนี่ก็ อันนี้ก็เป็น ambient sensor เฉยอยู่ใน controller เลยหลัง controller ครับ อันนี้เป็นวงจร วงจรนะ ตัวนี้เป็นหน้าเนี่ยหน้าหน้า controller อันนี้ดูอันนี้ controller ตัวนี้ อยู่ด้านหลังแหละมันจะบอกฟิว เอฟ สองนะ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สาม เอฟ สาม B เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สาม A
อันนี้คือฟิวใช่ไหมพี่
อ่าอันนี้คือฟิวหมดเลย ฟิวฟิวของตัวบนจะเป็นห้าแอมป์ของตัวล่างจะเป็น เจ็ดจุดห้าแอมป์ อันนี้จะใช้กลุ่ม max ตัวนี้จะใช้กลุ่ม pressure จะบอกอยู่ว่า เราจะมี port อยู่ด้านหลังแกะ controller มาปุ๊บใน controller จะมีอยู่สอง port port บน port ล่างนี่ port บน port ล่าง เราสามารถเช็คเช็คได้เลยว่า สายมันอยู่ไหนเมื่อจะเช็ค high pressure ใช่ไหมเช็คนี่เสร็จปุ๊บมันต่อถึงกันแต่ controller มันไม่ต่อก็ให้ไปเช็คหลังหลังหลัง controller มันแต่มันจะบอกอยู่ว่า high pressure high pressure A high pressure B แล้วก็จิ้มที่สายนี่เลย จิ้มจิ้มจิ้มที่สายนี่ จิ้มนี่จิ้มนี่ถ้ามันยังตื้อหมายถึงว่าโอเคสายในระบบไม่ขาด จะที่ controller แต่ถ้าเกิดมันไม่ต่อเลยแปลว่าสายตรงไหนไม่ถึงข้างในขาด ก็เช็คไม่ยากนี่ มีทั่วไปมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นพวกเซนเซอร์เซนเซอร์ก็จะใช้ความถี่
นี่ครับ เบื้องต้นของ Air Carrier ครับ
ใช้
นี่ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
อันนี้เป็นจี พีเอส อันนี้ก็ไม่มีอะไร